That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A93 สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลอง test เกม Pubg Mobile ให้ดู เรามาดู feeling ในการเล่นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความลื่นไหลความ smooth เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed ก็จะมีตัว Game Space เนาะเป็นเครื่องมือช่วยในการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยปรับได้ 3 ระดับก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แข่งขันเนี่ยก็คือจะเน้นการสัมผัสความลื่นไหลความ smooth แบบมาเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าโหมดสมดุลเนี่ยเขาก็จะปรับอัตโนมัติให้ แล้วก็ตัวนี้ครับใช้ไฟฟ้าต่ำก็เอาไว้เล่นเกมเบาๆสบายๆนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะบอกตัวอายุแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ ว่าเราใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมงเนาะ โอเคครับผม Pubg Mobile มาพร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกันนะครับ ตัว OPPO A93 นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยของทางแบรนด์ OPPO ที่ทำเครื่องออกมาได้สวยมากๆครับ แล้วก็ตัวสเปคเนี่ยให้มา 8,999 บาท ผมว่าสเปคเขาให้มาดีแล้วก็ครบมากๆเลยนะครับ ได้กล้องหน้าคู่เนาะกล้องหลัง 4 เลนส์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอตัวเครื่องบางสวยชาร์จเร็วแบบโอ้โห สเปคดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ตัว OPPO A93 รุ่นนี้เนี่ยขายดีแน่นอนครับ ตัว CPU ของเขานะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นของ Snapdragon แต่ว่าตัว MediaTek Helio P95 เนี่ยก็เป็นตัวแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาในตัว Reno 3 Pro ที่ขาย 18,900 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเขาก็ปรับลงมาแล้วแหละ แต่ว่าเฮ้ยมันเป็น CPU ที่เขาใส่ในตัวแพงๆมานะครับผม แล้วมาใส่ในตัว 8,900 เนี่ย ผมว่ามันโอเคอยู่นะ ตัวกราฟิกของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะเปิด gyroscope เนาะ gyroscope ผมก็ เปิดไว้ตลอดแล้วกันนะครับ ตัวกราฟิกก็ถ้าปรับขึ้นมา HDR เนี่ยจะปรับไม่ได้เนาะก็จะปรับได้ที่ HD นะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่สูง ปรับลงมาที่สมดุล frame rate เราก็ยังอยู่ที่สูงนะครับ ดังนั้นการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะเล่นแบบปรับสุด ตามนี้แล้วกันนะครับ ปรับสุดตามนี้ สีสันสดใส ปรับความละเอียดภาพเปิดเงาเปิดนะครับ ปรับอัตโนมัติปิดเพื่อที่จะบังคับให้เล่นตามที่เราเลือกนะครับ ก็ขอเล่นเป็นโหมด ที่มัน map สวยๆแล้วกันนี่ผมเลือกเป็นตัว map นี้นะครับ map meta อันนี้โอเค4คน ตัวเสียงลำโพงของเขานะครับ จะอยู่ตรงด้านท้ายตรงนี้เป็นลำโพงตัวเดียวเนาะก็ ถ้าเล่นแบบจริงจังก็เลยก็ต้องใส่หูฟังเล่นแล้วกันนะครับ จะได้แบบแยกเท้าซ้ายขวาได้นะครับ ถ้าแบบ ฟังตรงนี้มันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับลืมกดครับลืมกดมัวแต่โม้ ตัวกล้องของเขานะครับกล้องหน้าคู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับ กินพื้นที่น้อยมากๆ เล็กมากๆเลยนะครับ ก็คือไม่ส่งผลแล้วก็ไม่กระทบต่อการเล่นนะครับ เพราะว่ามือเราแบบอยู่อย่างนี้เนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ปิดไปหมดแล้วนะครับ ตัวการแสดงผลนะครับเป็นจอ Super AMOLED นะครับผมไม่ใช่จอที่เป็นจอ IPS LCD ธรรมดานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Super AMOLED ดังนั้นในเรื่องของการแสดงผลสีสันเนี่ยก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ผมปรับเสียงจนสุดแล้วกัน โอ้โห ไม่มีคนไทยเลยครับ เราจะฟังเขาคุยกันไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวมันเสียสมาธิ ก็โอเคครับ ไจโรผมได้ลองเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือโอเคนะ ไม่หน่วงนะครับ ก็คือแบบพลิ้วไหวดีนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย ไม่ได้แบบว่าหน่วงอะไรนะครับ ก็คือพลิ้วไหวดีครับ ไจโรถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วตัวผมเองเนี่ยผมไม่ชอบเปิดไจโรเนาะ เพราะว่ามันยังไงไม่รู้อะแต่ว่าอยากให้ลองผมก็ลองให้ดูนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยผมชอบนี่แหละ 2 นิ้วผมนี่แหละ ปกติคนเล่นเก่งๆเขาจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ ยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มแต่ว่าเฮ้ยเราเล่นแบบนี้แหละ นี่ นะเดี๋ยวพาวิ่งไปดูน้ำตกหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง กราฟิกนะครับ HD frame rate อยู่ที่สูงนะครับ กราฟิกสวยครับ นี่น้ำตกมีแบบรุ้งด้วยนะครับ เครื่องบินของเราโอเค เงามีนะครับ นี่เครื่องบินสวยมาก ผมอีกแล้วเหรอ ตามผมเหรอ โอเค ตามผมผมก็จัดให้ลงตรงไหนดี ไปแช่น้ำอุ่นตรงนี้ดีกว่า แช่ออนเซ็นดีกว่าเราตรงนี้มีหรือเปล่านะ พุ่ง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 ผมชอบ map นี้มากๆเลยครับ เพราะว่าแบบภาพวิวอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหถูกอกถูกใจผมมาก เพราะว่าผมเป็นคนเล่นเกม Pubg Mobile แล้ว โอเค ผมในส่วนหนึ่งฝีมือของเราเราเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยแหละ ดังนั้นจุดประสงค์หลักที่ผมเข้ามาเล่น Pubg Mobile เนี่ยก็คือเอาไว้ออนกับเพื่อนเนาะเล่นกับเพื่อนคุยกันอย่างเงี้ยก็เล่นแบบขำๆไปครับแบบคุยกันไป แต่ว่าไม่ได้เน้นแบบกินกงกินไก่อะไรมากมาย ก็คือมาดูกราฟิกมาดูแบบความลื่นไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการพักผ่อนแบบอีกแบบหนึ่งก็คือเราดูแล้วมันเหมือนเราอยู่ในแบบ ในหนังอย่างเงี้ยครับ ในหนังสงครามอย่างเงี้ยผมได้ซูมสีมานะครับ เมื่อกี้ ซูมสีไว้ตรงนี้แล้วกัน ไหนลองเล็งดูสิเป็นจังไดแน่ซูมสีแชบแชบแชบประมาณนี้นะครับได้ไหม ผมว่าโอเคนะ ไจโรก็ไม่ได้หน่วงนะปุ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่ครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ราคาเขาเปิดมาดีมากๆเลยนะครับ OPPO A93 รุ่นนี้เนี่ยโอ้โหแบบราคานี่ผม confirm ได้เลยนะครับว่าถูกอกถูกใจมากๆครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติถ้าเป็นซีรีส์ A นะก็คือตัวเครื่องเนี่ยโอเค ถ้าในแบบตัวเลขเลข9เงี้ยอย่างเช่นตัว A92 ใช่ไหมครับ สเปคก็โอเคดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่พอมาเป็น A93 เนี่ยเฮ้ยผมว่าเขาก้าวข้ามเลยนะครับหนึ่งแหละในเรื่องของตัวจอเนี่ยปกติจะเป็นจอธรรมดา แล้วก็ใส่เป็นจอ Super AMOLED เข้ามาให้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสแกนลายนิ้วมือเป็นสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอใช่ไหมครับ แล้วก็ในเรื่องตัวเครื่องรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะดูหนาๆหน่อยเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ตัวเครื่องที่บาง feeling ในการถือการใช้งานที่แบบดีมากๆเลยนะครับก็คือในจุดนี้เขาก็ใส่ใจเขาก็แบบเฮ้ยทำการบ้านมาดีนะครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับใครที่หามือถือใน rate ราคานี้นะครับ 9,000 เนี่ย 8,999 บาทเนี่ยผมอยากให้ไปลองจับไปลองสัมผัสดูนะครับ โอ้เสียงเขายิงกันอยู่ตรงนู้น นี่นะครับกราฟิกต้นไม้สวยมากครับดูวิวตรงนี้ครับดูวิวตรงนี้ไหนดูตาเล็กดิเนี่ยครับตาเล็กก็เนียน smooth ดีครับ ความร้อนนะครับถามว่ามีไหมผมเล่น ROV เล่น PUBG มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมา test จริงนะครับความร้อน ROV อ่ะสบายชิวๆครับ Pubg Mobile ถามว่ามีไหมก็มีนะครับมีอุ่นๆมือเนาะแต่ว่าไม่ได้ร้อนจี๋จนน่าตกใจแต่ถ้าเราใส่เคสนะครับใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยก็ไม่รู้สึกแน่นอนครับแต่อันนี้ผมลอง test ลองแบบวัดอุณหภูมิด้วยมือเปล่าของผมดูนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าเอ้ย ความร้อนเขาถือว่าเขาแบบ เฮ้ยเห็นรอยเท้าอยู่ไสวะ เขาก็คุมแล้วก็จัดการได้ดีอยู่นะครับ อ้ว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 ลบกันลบกันลบกัน ยิงมาจากไหนอ๋อตรงนี้อ่ะ ไปใส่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  มาสิมาสิ มาสิอ้าวปืนหมดอีก จะไปไหนไปไหนไปไหนนี่เป็นไงล่ะโอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวยอ้าวไปต่อครับไป โอเคไปหาเพื่อนดีกว่าเราอุ๊ยตรงนู้นมีคนเว้ย เดี๋ยวผมลองซูมสีให้ดูนะครับปุ๊บ อันนี้เป็นไจโรนะครับก็ประมาณนี้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมไม่ถนัดเลยเนาะทั้งที่แบบเขาออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับเล่นได้โปรขึ้นแต่ผมนี่ไม่ถนัดเลย หรือว่าเราต้องถือโทรศัพท์ให้มันนิ่งก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าผมได้ลองก่อนหน้านี้ที่แบบเฮ้ยไม่ได้มา จ่ออยู่แบบนี้เนี่ยก็คือเล่นเนี่ยโอ้โหหมุนรอบทิศทางเลยครับก็คือหมุนแบบนี้ใช่ไหมครับ หันซ้ายหันขวาหมุนรอบทิศทางเลยครับต้องมีพื้นที่เยอะๆแต่ว่าอันนี้มันก็เลยแบบไม่ถนัดสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโอเคนะเจโรเขาผมว่ามันเนียนแล้วก็ลื่นดีนะครับไม่ได้หน่วง อึ๊บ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  ผมไปแช่ออนเซ็นก่อนนะครับผมเจอละ แจ๊บนั่งลงครับผมนี่ โอ้โหมีเสียง แบบสดชื่นด้วยครับฟู่อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับไอ้ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มีเสียงฟินด้วยครับผม <laughs> ไม่ธรรมดา มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา อยู่ไสแน่ มีเสียงเป่าปากด้วยครับผม เฟลเฟลเฟล ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากรบกวน สำหรับคนที่มาดูใหม่นะครับฝากรบกวนกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับคนที่มาดูบ่อยๆแล้วยังไม่ได้กดยังไงก็ฝากรบกวนด้วยนะครับผม ก็ ช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับเอามือถือรุ่นนั้นรุ่นนี้มาเล่นเกมให้ดูประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็มีรีวิวบ้างนะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะเผื่อท่านแบบหามือถือ รุ่นใหม่ๆหามือถือใช้งานอยู่จะได้แบบเอาไว้ดูเป็น ตัวเลือกเป็นไอ้นี่ในการประกอบการตัดสินใจนะครับผมสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าเรื่องไหนที่ผม ตอบได้ผมตอบได้หมดนะครับผมตอบให้หมดเลย แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันเกินจริงๆผมก็ไม่ได้ตอบเนาะ วิ่งไปครับวิ่งไป โอเคอยู่ตรงนู้น เนี่ยผมอยากให้ดูวิวครับกราฟิกสวยมากเอาเบอร์2ตายไปแล้วเหรอ โอ้โหเบอร์2น็อกไปแล้วครับ น็อกแล้วก็ไม่เหลือครับผมไปหาเบอร์3ดีกว่า อันนี้ตูตาเล็กนะครับ เนียน smooth มากครับ ยิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยเบอร์4ผมโดนแล้ว นี่เจอแล้ว นี่เป็นไงล่ะน็อกไป น็อกไป ตายไปหนึ่ง โอ้โอ้โอ้เอ้า ยิงมาจากตรงไหนวะโอ้โหมันวิ่งมาข้างหลังครับผม ก็โอเคเอาเป็นว่าผมน่าจะจบชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับตัว OPPO A93 นะครับในเรื่องของการเล่นเกม Pubg Mobile นะครับก็คือในเรื่องของตัวไจโรเนี่ยก็ถือว่าเนียนนะครับไม่ได้หน่วงเลยเนาะก็โอเคครับพลิ้วไหวตาม ที่เราทำได้นะครับแล้วก็ในเรื่องความร้อนก็มีอุ่นๆมือครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนจี่ถ้าเราใส่เคสเล่นเนี่ยไม่รู้สึกนะครับตัวกราฟิกสวยมากครับความลื่นไหลความ smooth มีแล้วก็ตัวเสียงลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับถามว่าดังแรงไหมก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเล่นจริงจังก็คงต้องใส่หูฟังเล่นเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจซื้อ OPPO A93 อยู่แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ